มันเมาแล้วท่านี้มานี่เข็มแดงยังละมิตกำลังสิว่า
สวัสดีค่ะ อุดรไปเลยอ่ะ
อุดรซันชาย
อุดรซันชาย
แต่ละหลายแยกบ้าน
เอา
ศรีสะเกษแล้วก็เอียงก่อน
ปาดครูทำไมฝั่งนี้แม่แก้มตั้งกล้องใส่
แก่มาแต่มันหนา
ของเพิ่นมันกลับกล้องได้เด้จ้ะของเพิ่น มันกลับกล้องได้
แต่ของเรากลับไม่ได้เนาะ
ของเฮากลับบ่เออนี่มันเก่งมันเฮ็ดได้ แมนอยู่ของเราของเฮากลับบ่ได้
กลับก็ได้ค่ะ
แม่แก้มเรากลับกล้องหน้าได้
กลับได้เลย
คือดีแท้
รอส่งอีหลาหน่อยจ้า
อีกแล้วเหรอ 4 คูณ 100ลืมกดให้โดลิก มาแล้วนะคะ วันนี้น้องอุ๋งอิง
รอเด้ อมือนี่แล้วรอเด้อ แล้วผู้ดีเด้อ
นี่ แม่หน่อยว่าอันนี้นอนจ้ะ แม่หน่อยกับพ่อคอยได้พักผ่อนนะคะพี่น้อง มาพี่เอ็กซี่มือนี้แม่
คุยลุย
โอ้โห ไปไหว้พระก่อน
เอาเอา ข่าวสารดาวรุ่ง ข่าวสาร
เออชุดอันนี้เ
นี่แม่ ลิซ่าน้อยแม่ลิซ่าน้อย
ขอให้กล้วยๆเนาะงานนี้เนาะค่ะพ่อกันด้วยนะ
ครับน้องครับส่งขึ้นเวทีครับผม
มหาชน และรางวัล ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอิ้นฮักนางเอกหน่อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อยากได้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ลูกมานะ นี่ใส่ออร่าจับคนนี้ ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ขึ้นกล้องน่าดูเลยตัวจริงเขาก็น่ารักอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ
จริงไหม
ขึ้นกล้องน่ารักเหรอขึ้นกล้องแบบอะไรยังไง
ออร่ามันจับไง มัน
เหมือนคนมี
เป็นอะไรที่เป็นแบบมัน คือหมายความว่าคนขึ้นกล้องเนี่ยพอถ่ายมาแล้วมันจะดูออร่าแล้วมันจะดูดี มันจะดูอะไรหลายๆอย่างดูแล้วสบายตาเข้าใจไหมเอออย่างน้องลูกมานะนี่ใช้ได้เลยสุดยอด
ครับ
แล้วก็โอ้โหแฟนคลับ FC เหนียวแน่นมากเลย
ครับ
ถือว่าเป็นซุปตาร์คนหนึ่งของสาวน้อยเลยนะจะบอกให้เข้าใจป่ะมีอะไรพูดกับแฟนคลับฝากช่องพ่อด้วย
ก็อยากจะขอบคุณนะครับ FC นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับที่เฮ็ดให้ผมมีโอกาสที่สำคัญนี่ผู้เฮ็ดให้มีโอกาสมากกว่านี้คือพ่อโจแม่นุชยาสุภาพแล้วก็
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
ทีมงานพี่ๆแล้วก็ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนที่คอยถ่ายน้องมานะมาตลอดนะครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ คอย support ผมมาตลอดเนาะ
อืม อืม
นั่นแหละ
ก็คนรักเยอะอะ
ถ้าบ่มี
คนรักเยอะแล้วก็พูดตรงๆอะ มันมีความน่ารักในการทำตัว
โอ้ขอบคุณครับ
การแสดงออกของจิตใจเราไงมันดูแล้วดูดีแล้วมีสัมมาคารวะหลายๆอย่างนิสัยดี แล้วก็กันเองกับทุกคน แล้วก็เป็นคนที่แบบใครยังไงก็เราก็ให้เกียรติทุกคนไง
ขอบคุณ ใช่ครับทุกคนมีสิทธิมีเกียรติส่ำกันเราต้องให้เกียรติกันและกัน
เราลูกมานะก็ให้เกียรติทุกคน เออ เออใช่ ไม่ก็นิสัยก็โอเคอยู่แล้วยิ่งมาอยู่ตอนนี้ยิ่งดังยิ่งนิสัยดีใหญ่เลยโอเคอ่ะน้องตามสบายลูกรักไป
โอ๊ยขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
โอเคนะวันนี้มาใครเนี่ยมากินข้าวเจอกันหลายคนเลยเนี่ย
มาส่วนตัวมากับอาใช่ๆๆ
เหรอ โอเคนะลูกนะโชคดีนะ
พี่สุไม่ลงเหรอ
ลงมาแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนเรียกหน่อยเนี่ยทักทายพี่เขาหน่อย
เซเว่นแตกแล้วนี่
มาเร็ว
เซเว่นแตกแล้วนี่
เออมานะเขารออยู่เนี่ย
แต่เจ้าของเพลงลงนี่
จะแม่นคอแห้ง
อ่า มานะเขารออยู่อะ
แต่เห็นว่าเขา จะว่ารถเขาแห้งเขาว่า
เออ
จะแม่นคอแห้งเนาะ
อุ๊ยเซเว่นจะแตกนะเจ้าของเพลงเขามาเอง
เออ <chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวนะ ใส่บูท
รองเท้าวันนี้
ใส่บูทลงอหยังก่อน
ลงเซเว่น
ลงเซเว่น ได้ยังกิน
เออ แอบปลื้มอยู่นะ
หิวแล้วผม
ผิวเรามีอะไรขึ้นขาวเดี๋ยวเบิ่งกันน่ะ แป้งได้เนี่ยไม่เยอะว่ะ
เยอะๆมันพองหมดกันไป
เจแมนไม่เยอะทองขึ้นไป
ก็จะขาวโบ๊ะเลยเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าเบิ่งหน้ามาดิ
<chuckles>
เต้นออก
ใส
คนละสีเลย
แล้ว
แต่หน้าเขาใส
ทุกคนนั่นล่ะเวลา
ใส
ล้างหน้าออกอันพิสูจน์สายใยก็คือกันหน้า เป็นอีกสีหนึงก็ผิวคือกันเนาะมันอาจได้
กับ
อุ้ย
อยู่
สีสีน้ำผึ้ง
ไปตามไปว่ายุ่งเพื่อนเขาเกิดขึ้นหอดงานเลย
อืม อืม
แต่ว่าเขาต้องมีเวลาหดเนาะ
โอ้ยเราของเบิ่งมันเปลี่ยนได้แต่สีใจว่าสิไปเอาแม่ซ่อนไหมไปกินอะไรยังเนี่ย
มานะกินอะไรมาเมซอนไหมลูก
ไปกินอเมซอน
ครับ
เหรอ
ฮ้อนๆก็สิมีแห้ง
แล้ววันนี้ภาคไหนอ่ะ
พักใกล้ๆงานแหละครับ
เหรอจะได้โรงแรมยัง
พ่อล่ะ เพื่อนจองแล้ว
เหรอเรียบร้อยเลยนะ
เนี่ย
เออนี่เขาดังนะเนี่ยมานะแต่ยัง
ติด โอ้ย
เขาปังจริงๆเลย โอ้โหเห็นแล้วก็ดีใจเห็นแล้วปลื้มใจเพราะว่า
ขอบคุณครับ
น้องเขาก็โอเคมาจาก
กับ
เขาภูพานอ่ะ
ปังปังสุคนนั่นล่ะเฮา
หนึ่งเดียวมาจากเขาภูพาน
อยู่
ใช่ไหม
เออหนึ่งเดียวเลย
บนยอดเขาเลยบ่ล่ะ
เออเออมาจากยอด
แม่นค่ะอยู่เทิง ภูอยู่หม้อง
อู้
เออ
ยอดเลย
อยู่ในเรือพุ่นติ
ห่างไกลความเจริญ
พุ่นน่ะไปอยู่ยังไกลแท้
อยู่ไกลๆ
นี่เขาเรียกว่าช้างเผือก
ช้างเผือก
เออช้างเผือกช้างเผือก
หายากแต่ก็ได้มาเนาะ
เออเขาเรียก
ไปหาอยู่เทิงภูได้นี่
คนมีบุญวาสนาแฟนคลับ FC ฮะจะมาดังมาจากเด็ก
แม่นพ่อโจไปหาอยู่เทิงภู
หลังเขามาจากบนเขามาดังได้โอ้โหมันบุญเก่าเยอะน้องมานะ เออสุดยอดอ้าวสวัสดีจ้านี่แฟนคลับตัวจริงของน้องมานะครับผมนะ
<coughs> ค่ะ
ตามตลอดเลยตามแบบโอ้โหเขา
ครับ
เขาเนี่ยเขาชอบมาก
เอาล่ะเนาะ
เออ
<chuckles>
เจอตัวจริงเลยไม่ใช่ตัวยงฮะ
ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงน้องมานะโอเค
โอเค ครับเจอกันตอนเย็นครับผมเจอกันครับพี่
bye bye ครับ ครับผมมานะคุณสู
สวัสดีครับผม
มานะไม่เห็นจะ cover ตั๋วแฟนเลยบอกว่าจะ cover
เอาก็อยากจะครอบอยู่แต่ว่า ว่าเป็นของคนอื่นไปแล้ว
เอาเต้นไตเติ้ลหน่อยไตเติ้ลหน่อยนิดๆหน่อยๆอ่ะ
ตันดัง
ฮะ
มันตันดัง
เอาหน่อยอันนิดนึงนิดนึงเอาหน่อยได้ไหมเอาหน่อย
อ้ายมานั่งเฝ้าจนใจเหงาเหงาแอบมัก คบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง
โอเค
ผมอยากอายจนตาบาป
อา
ผมยืน
<laughs>
ก่อนผมจะลงจากเวทีผมก็ไปเบิ่งพี่สุร้องก็แต่มื้อนี้
แม่น แม่นบ่
เหรอ
เมื่อคืนนี้โชว์ใหม่เมื่อคืนนี้เต็ม
บ่ได้
เออ
เพลง
เต็มเพลงบ่ทันได้เฮ็ดโชว์เรียบร้อยอยู่
เหรอ เออ
แม่นบ่ครับ
แม่นโชว์บ่ทันได้สมบูรณ์อยู่
โชว์บ่ทันสมบูรณ์แต่
อา
ก็สิเฮ็ดใหม่อยู่ก็สิเอาสาวส่ำใหญ่ใจแตกใส่นำ
บนเพลง
อา แต่เมื่อคืนร้องกับแฟนก็โอเคนะ โอ้โฮ
โอเคบ่
เสียง
เข้ากลุ่มปิดนะครับตอนเย็นนี้ใครอยากดูนะครับว่าเป็นยังไง
ครับผม
แม่นค่ะ
เนาะ
ครับผม
ไปบ้านไอ้มือปราบไปแหน่
แม่น
ไปบ้านไปทุ่งนาเพิ่นว่าติ
ครับ บ้านจอนนี่ มือปราบ
เออมือปราบไอ้จอนนี่มือปราบ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคอะน้องมานะโอเคสวัสดีครับอาสุครับผมมากครับสุครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยลูก ไปเราไปกินอันเอาของร้อนๆเถอะ
ครับ อา หยุดก่อน ฝากแฟนคลับ FC ก่อน
หนูกำลังจะดูงานแล้วหนูจะบอกแฟนคลับอยู่เนี่ย
นะ
ทุ่งนาจอนนี่มือปราบปราสาทอำเภอพิบูลมังสังหาร
อา อา
เด้อจังหวัดอุบลพี่น้อง
น้องชมพู่ พี่ชมพู่
ป๊าดคือเซ็กซี่แท้น้องข้อย
โอเคครับติดตามบ่าวมดยอนเผย
เห็นหยังเขาก็อยากใส่นำเขาเบิด
Official ครับ สวัสดีครับ
ฝันบ่กินอเมซอนบ่